สลามครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มาสอนดูนะครับ ลูกปัดโบราณกันนะครับ ว่าดูยังไงนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ โดนหลอกนะครับ โดนหลอกว่า เป็นลูกปัดโบราณนั่นเองนะครับ เด็กแถวบ้านผมเนี่ยครับโดนเยอะนะครับ หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ คนส่วนใหญ่นะครับจะโดน ว่าเป็นลูกปัดโบราณนะครับ ทั้งที่มันใหม่นะครับ เป็นลูกปัดใหม่นะครับ นะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับ พี่พี่คิดว่าเป็นลูกปัดโบราณไหมครับ เส้นนี้นะครับไม่ใช่ลูกปัดโบราณนะครับ ผมซื้อมาเป็นวิทยาทานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อหานะครับ เขาทำแบบ เนียนนะครับ ถือว่าเนียนในระดับหนึ่งนะครับ นี่คนเด็กแถวบ้านผมนี่ ซื้อไป ใส่กันนะครับ เพราะคิดว่า มันแท้นะครับ นี่ผมให้ดูเนื้อหาน้องนะครับ โดนเยอะนะครับ คนโดนกันเยอะ แถวบ้านผมนะครับ เดี๋ยวผมแร่งไฟใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อหาใกล้ๆ นี่นะครับ เขาทำให้แบบ ออกแบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ มีบิดมีเบี้ยว มี เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับ มีร่องรอยแบบ มีเนื้อหานะครับ อันนี้หยดน้ำค้างนะครับเขาเรียกบางคนก็เรียกหยดน้ำค้าง หรือว่าพวกนี้ก็จะเป็นลูกลมอะไรประมาณนี้นะครับ ที่มันจะมีแหล่งคลองท่อมนะครับ กระบี่หรือว่าสุราษฎร์อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมี นี่นะครับ เนื้อหาทำไว้ถือว่าทำโอเคนะครับ นี่ นี่นะครับ ถือว่าทำโอเค แต่มันก็ยังเป็นลูกปัดใหม่นะครับ พวกนี้ยังเป็นลูกปัดใหม่ มีเนื้อหาค่อนข้างโอเค แต่ไม่ใช่โบราณนะครับ นี่นะครับ ยังไม่โบราณนะครับ เป็นลูกปัดใหม่นะครับ บางเม็ดนี้ถือว่าคล้ายเลยนะครับ คล้ายลูกปัดโบราณ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่อยู่ดี นี่มี หยดน้ำค้างนะครับ อันนี้ มันจะเป็นลูกลม เดี๋ยวให้ดูเม็ดไหนเดียที่ว่ามัน ค่อนข้างเหมือน นี่ นี่พวกนี้คน นี่ครับ ถ้าของแท้นะครับ มันต้องมีความเป็นโบราณมากกว่านี้นะครับ มันจะมีร่องรอยของการกัดกร่อนนะครับ เป็นการกดกัดกร่อนของธรรมชาตินะครับ ลงบริเวณเม็ดนะครับ มันจะเป็นร่องเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ ถ้าของแท้จะเป็นหลุมนะครับ ไว้ถ้าวันหลังผมได้ ซื้อมานะครับ มันค่อนข้างราคาสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งนะว่าของแท้เป็นยังไง น้องเขาจะมีร่องรอยที่ ที่ชัดกว่านี้แล้วก็ เป็นหลุมมากกว่านี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เด็กแต่บ้านผมนะบางคนใส่ด้วยเพราะว่า คิดว่ามันเป็นของแท้นะครับ แต่ว่าที่จริงไม่ใช่นะครับ ใส่เพราะว่าความไม่รู้นะครับ โดนหลอกนั่นเองนะครับ เด็กคนแถวบ้านผมนะครับ ก็โดนเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะคิดว่ามันเป็นของแท้นะครับ ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าถามว่าลายเขียนเขียนแบบนี้มีไหมลูกปัดโบราณก็มีนะครับ แต่ แต่นี่ยังไม่โบราณนะครับ นี่พอลงเนื้อหามันไม่ใช่นะครับ พอลงดูเนื้อหามันไม่ใช่ มันต้องมีร่องรอย ของธรรมชาติการกัดกร่อนของกาลเวลานะครับ อันนี้มันทำขึ้นนะครับ ถึงจะมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ เนื้อนี้ยังไม่ได้ คนแถวบ้านผมเนี่ยใส่ยังคิดว่าแท้อยู่เลยนะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ แต่ด้านล่างนี้ของแท้นะครับ อันนี้เป็น องค์คามนะครับ กาบทอง ด้านล่างนี้แท้นะครับ แต่ก็ใส่ได้นะครับ ถ้าไม่คิดมากไม่ซีเรียสนะครับ นี่ นี่นะครับ ไว้ดูนะครับคนแถวบ้าน บางคนเขาแบบด้วยความไม่รู้ครับ ก็ คิดว่ามันเป็นของแท้นั่นเองนะครับ มีมะยมนะครับ นี่มะยมเม็ดนี้ พวกนี้หยดน้ำค้างนะ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ